อ่ะต้องดูจุดประสงค์วัตถุประสงค์ของพี่ว่าพี่เข้ามาในฐานะอะไร ถ้าพี่มาในฐานะข้อ2ข้อ3ต้องการจะสร้างรายได้ต้องการสร้างตัวตนนะคะต้องการต่อยอดธุรกิจ พี่จะต้องรีบทำให้เพื่อนครบ700คนทำไมต้องทำให้เพื่อนครบ700คน เพราะเมื่อมีเพื่อนครบ700คน มันจะมีปุ่มไลค์เกิดขึ้นทันที นี่คือการอัปเดตใหม่ของ TikTok และปุ่มไลฟ์สดมันทำเงินได้เนี่ยโค้ชสอนในเรื่องในกลางวันนะทำเงินได้แบบไหนอย่างไรถอนเงินได้ภายใน1นาที ทำเงินได้เงินในอากาศ พี่ทำเงินได้ในอากาศพี่มีมือถือ1เครื่องอินเทอร์เน็ต พี่มีช่อง TikTok พี่อยู่กับบ้าน พี่จะเปิดช่องไลฟ์สดเนี่ย ตอนไหนก็ได้ ยิ่งฝ่าร้านสะดวกซื้อ 7-Eleven คนอยู่ตลอดเวลาในออนไลน์มหัศจรรย์มากเกือบ50กว่าล้านคนในช่องทาง TikTok ทำเงินได้หมดอะแล้วพอเดี๋ยวพอพี่เรียนใช่ไหมคะว่ามันทำเงินแบบไหนอย่างไร เข้าไปเรียนนะคะถอนเงินได้ภายใน1นาที ของขวัญทุกชิ้นเป็นเงินให้พี่หมด นะคะกลายเป็นเพชรเพชรกลายเป็นเงินยูดอลลาร์ถอนได้โค้ชจะสอนกลางวันอ่ะ 13 นาฬิกาให้รู้ก่อนว่าการไลฟ์สดมันทำเงินได้ ไลฟ์สดมีหลายรูปแบบนะคะ คือให้เรียนก่อนว่ามันทำเงินได้ยังไง ไลฟ์สดไม่เป็นไม่เป็นไร เดี๋ยวเรียนกลางคืน พรุ่งนี้โค้ชจะเริ่มสอนอย่างเป็นทางการนะคะทั้งกลางวันและกลางคืน เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัว ว่าจะไลฟ์ไม่เป็นเพราะกลางคืนจะเป็นรอบสอนไลฟ์สดค่ะ สอนทุกปุ่ม อุปกรณ์อะไรที่ต้องเตรียม ไม่เป็นเอาสมุดปากกามานั่งจดเลยเป็นแน่นอนฝึกฝน7วัน แล้วหาแนวทางว่าจะไปแนวทางไหนยกตัวอย่างก่อนนะสมมุติว่าเราไลฟ์สดเป็นแล้วเรารู้แล้วเฮ้ยมันเงินมันมาแบบนี้จากการไลฟ์สดพี่จะรู้สึกว่าตื่นเต้นพี่จะรู้สึกว่าพี่เห็นเงินในอากาศ พี่รู้สึกว่าเฮ้ยมันทำกันอย่างนี้เหรอที่เขาไลฟ์สดกันการไลฟ์สดมีหลายรูปแบบบางคนก็มาสายสอนเห็นไหมคะ ช่องของโค้ชเนี่ยเป็นสายสอน เยอะแยะมากมายที่เป็นสายสอน พี่สังเกตว่าไลฟ์สดเนี่ยมันมีหลายรูปแบบบางคนก็เป็นช่อง PK PK ก็คือดารา PK ชนกันแข่งกันเอาของขวัญถูกไหมคะ บางช่องก็เป็น VJ เป็น DJ ร้องเพลง เต้นเพื่อแลกของขวัญเห็นไหมคะบางช่องก็ทำอาหารบางช่องก็ stream เกมเล่นเกมเห็นไหมบางช่องก็ พาเที่ยว เยอะไหมคะ บางช่องก็ดูดวงคุณมีความสามารถด้านไหน คุณเอา จุดเด่นของคุณ ที่มันอยู่ในตัวของคุณ เอกลักษณ์ของคุณอย่ามองว่าเป็นจุดด้อย นะคะลองดูว่าทุกคนมีของดีอยู่ในตัวเอง ทุกคนมีของดีอยู่ในตัวเอง ไม่จำเป็นต้องสวยต้องหล่อ บางคนก็เอาความสวยความหล่อของตัวเองออกมา บางคนก็เอาความ ฉันไม่ได้สวยใช่หล่อแต่ฉันมีเอกลักษณ์ของฉันแบบนี้ ออกมาบางคนก็เอาแบบสำเนียงแบบนี้ออกมาบางคนก็พูดเหนือสำเนียงทองแดงเป็นเอกลักษณ์ได้หมดอะ บางคนก็เอาเอกลักษณ์ทางหน้าตาอะไรออกมาได้หมดอะพี่นะคะทุกอย่างมันทำเงินได้หมด ถ้าเรารู้มันจุดขาย มันคือจุดขายอย่ามองว่าเป็นปมด้อยให้มองว่าเป็น เป็นปมเด่นของพี่ แล้วเอามันเป็นเอกลักษณ์ แล้วเอามันมาสร้างรายได้ทำได้หมด โอเคไหมคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องว่าฉันไม่สวยฉันไม่หล่อทุกคนมีของดีอยู่ในตัวเอง หาให้เจอ เหมือนวันนี้โค้ชให้วิชาความรู้พี่ ให้วิชาว่าพี่ไปตกปลา คือไม่ได้ให้เงิน ไม่ได้ให้ปลา แต่ให้วิชาการหาเงิน ให้วิชาการตกปลาแล้วพี่ไปต่อยอดเองว่าพี่จะไปตกแบบไหน จะไปทำแบบไหน คือพี่ต้องอัปเกรดตัวเองโค้ชจะอยู่แค่ตรงนี้ มันต้องรับรุ่นใหม่ไง พอพี่อัปเกรดตัวเองพี่ก็ต้องไปต่อยอดถูกไหมเหมือนพี่จบอะจบอนุบาลพี่ก็ต้องไปต่อป.1ไปต่อขึ้นไปอะ ก็ยังอยู่ตรงนี้อะสมมติวันหนึ่งพี่ประสบความสำเร็จก็กลับมาทักทายการส่งหัวใจส้มนะคะ ทักทายกับโค้ชแบบนี้ก็ได้